สวัสดีครับเพื่อนๆรายการ Denim Novice กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเราไม่ได้ทำคลิปเพิ่มเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับระบาดค่อนข้างหนักนะครับทำให้ทีมงานของผมไม่สามารถออกกองไปถ่ายรีวิวร้านยีนต่างๆได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็เลย ยังไม่ได้ออกไปถ่ายนอกสถานที่นะครับแต่ว่าเนี่ยพอมันมาถึง EP 3 แล้วเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับแบรนด์ยีนต่างประเทศนะครับมันก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถรีวิวได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปที่ร้านนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยครับเป็นร้านออนไลน์นะครับเราสามารถซื้อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ยีนเนี่ยเป็นยีนจากญี่ปุ่นนะครับส่งตรงจากโยโกฮาม่าเลยนะครับผมนั่นก็คือ Denimio นั่นเองนะครับซึ่ง Denimio เนี่ยครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของเราหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมจะได้รีวิวการซื้อยีนจาก Denimio นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Denimio เนี่ยมียีนยี่ห้อไหนที่ขายดีบ้างนะครับและเราจะซื้อยีนจาก Denimio ได้ยังไงแล้วก็มีเรื่องของการใช้แต้มนะครับในการ ลดส่วนลดของยีนนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับที่ทุกคนถามกันเยอะมากนะครับในเพจของผมว่าซื้อยีนจาก Denimio จะโดนภาษีหรือเปล่านะครับติดตามได้ในคลิปนี้นะครับผมไปเลยครับไป มาครับเรามาเข้าเว็บ Denimio กันนะครับอย่างแรกง่ายๆเลยครับพิมพ์คำว่า Denimio ใน Google นะครับ นี่ครับก็จะเจอเป็น search แรกเลยนะครับเราก็เข้าไปเลยครับเว็บ Denimio หน้าตาอย่างนี้นะครับ อย่างแรกสุดเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อยีนยี่ห้อต่างๆครับผมอยากจะให้เราเข้าไป sign in ก่อนนะครับเพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเรา ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเราควรสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิประโยชน์ดีๆก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยก็ลองเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับสมัครสมาชิกนะครับแต่ถ้าเกิดสมัครแล้วเนี่ยเราก็เลือกเข้าเป็นเข้าสู่ระบบนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะคลิกตรงสมัครสมาชิกให้ดูครับอันนี้เราก็จะคลิกเข้าไป เนี่ยนะครับ อันนี้ จะเป็นหน้าล็อกอินของเรานะครับผม อันนี้กรณีว่าเรายังไม่เคยมี password มาก่อนเนี่ยครับก็แนะนำว่าให้เข้าไปลงทะเบียนที่นี่ก่อนล็อกอินนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับเราก็แค่กรอกชื่อจริงนะครับนามสกุลแล้วก็อีเมลนะครับแล้วถ้าเกิดเราอยากจะรับจดหมายข่าวเนี่ยเราก็ติ๊กจดหมายข่าวตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วตรงนี้เราก็สร้างรหัสผ่านของเราขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มสร้างบัญชีเลยนะครับพอเราสร้างบัญชีเสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าโปรแกรมในการสะสมแต้มของ Denimio ได้เลยนะครับผม ทีนี้ของผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ง่ายๆเลยเราเพียงแค่เราเนี่ยมีอีเมลเนี่ยเราก็สามารถที่จะ จัดการสมัครเป็นสมาชิกของเขาได้แล้วนะครับซึ่งมันง่ายจริงๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อันนี้ผมก็จะใช้ Account ที่ผมใช้ซื้อประจำนะครับก็จะเป็น Account นี้นะครับ ผมก็เข้าระบบเลยครับนี่ ทีนี้อันนี้มันก็จะเป็นหน้า overview นะครับให้เราเห็นสถานะของบัญชีเรานะครับอันนี้ก็จะมีสถานะบัญชีอยู่นะครับแล้วเราก็จะมีที่อยู่ที่ใช้ในการจัดส่งนะครับแล้วก็จะมีประวัติการสั่งซื้อของยีนต่างๆครับขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคถ้าหน้านี้เราทำการสมัครสมาชิกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระบบแต้มสะสมเนี่ยมันเริ่มที่จะทำงานแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูยี่ห้อยีนต่างๆกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้สอบถามทาง Denimio ไปนะครับว่า ยีนยี่ห้อไหนที่คนไทยนิยมซื้อมากที่สุดนะครับ ในรายการทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ Denimio ขายมานะครับก็จะมียีนที่นิยมที่สุดเลยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยีนยี่ห้อนี้อยู่แล้วครับซามูไรครับผมนี่ครับซามูไรยีนนะครับเราสามารถซื้อได้ตั้งแต่รุ่นที่เป็นรุ่น Limited Edition ยันรุ่นธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าในแบบของ ซามูไรยีนนะครับรุ่นต่างๆเนี่ยของ Denimio เนี่ยมีเยอะมากนะครับรวมไปถึงคอลเลกชันล่าสุดนะครับของปีนี้ที่ออกมาเนี่ยฮะก็จะมีเนี่ยครับรุ่นเบงเคตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่มีงบจัดสรรมารีวิวให้นะครับ <laughs> ถ้าทางช่อง Denimio จะส่งมาให้รีวิวสักตัวนี่ก็จะกรุณามากเลยนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของเบงเคนะครับแล้วก็อีกคอลเลกชันล่าสุดที่ นิยมซื้อมาใส่กันก็ตัวนี้เลยครับชินเซนกุมิมาโกโตะนี่ครับซึ่งตัวนี้ ริมเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเดียวกับของทาง เสื้อผ้าที่ทางกลุ่มชินเซนกุมิใส่กันเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี detail น่าสนใจนะครับแล้วก็หมดไวมากนะครับเนี่ย ครับตอนนี้เหลือแต่ไซส์เอวเล็กๆแล้วเอวใหญ่ๆหาไม่ได้นะ ซึ่งซามูไรนะครับส่วนใหญ่มาทีไรก็หมดทุกทีนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องบรรยายถึงสรรพคุณนะครับว่าซามูไรดีขนาดไหนเพราะผมก็ รีวิวยีนซามูไรไปหลายเทปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะจัดสรรตามงบครับถ้าเรามีงบน้อยไม่เยอะนะครับเราก็สามารถมาไล่ range ราคาได้ครับเราลองกดจากต่ำสุดไปสูงสุดตรงนี้ได้เลยครับจิ้มเข้าไปปะนี่ครับเราก็สามารถที่จะไล่สินค้าซามูไรนะครับว่าถูกที่สุดของเขาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับก็ถูกที่สุดของเขาเนี่ยก็สตาร์ทที่ 1,600 บาทนะครับไล่ไปเรื่อยๆก็จะเป็นพวกเสื้อนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ายีนที่ถูกที่สุดของซามูไรเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าถ้าเราจะ ลองเล่นซามูไรด้วยงบประมาณที่ ไม่แพงมากนะครับยีนซามูไรตัวไหนถูกที่สุดนะครับผมจะลองไล่ให้ดู อ๋อเจอแล้วครับแถวๆนี้โอ้เป็นตัว limited ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับราคาเริ่มต้นที่ 124 บาท 30 สตางค์นะครับ เป็นคอลเลกชันยีน S510XX 15 ออน 21 US นะครับเป็นผ้า 15 ออนนะครับ เป็น Years of Ox Model นะครับ เป็น ยีนปีนักษัตริย์ของปีฉลูนะครับซึ่งก็เป็นนักษัตริย์ของปีนี้เองนะครับผม คอลเลกชันนี้ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นแค่ 6,124 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีงบเริ่มต้นอยากจะเล่นซามูไรในราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองตัวนี้ได้ครับก็เป็นแถมเป็นรุ่น limited ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราจบจากซามูไรแล้วนะครับ ก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทางDenimio นะครับบอกว่าขายดีนะครับ คนไทยชอบซื้อกันนั่นก็คือ โอนินั่นเองนี่ครับโอนิ Denim นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย โอนิเนี่ยนะครับพูดตามตรงครับผมยังไม่เคยเก็บเลยนะครับ ผมยังไม่เคยซื้อโอนิมาสักตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดแฟนๆสนใจนะครับ อยากจะให้ผมรีวิวโอนินะครับ ก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะจัดสรรงบมารีวิวให้นะครับ เนื่องจากว่า ผ้าของโอนิเนี่ยมันเป็น slubby ที่โหดอยู่เหมือนกันนะครับ คนส่วนใหญ่ก็เลยชื่นชอบนะครับ เรามาลองไล่ราคากันดูนะครับว่าถูกสุดของโอนิเราสามารถที่จะซื้อตัวไหนได้บ้างนะครับผม นะครับ เรามาดูโอนินะครับโอนิเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคาประมาณ 5,499 บาทนะครับ ก็จะเป็น Savage Denim Skinny Fit ตัวนี้ครับ เป็นผ้า 14 ออน เป็นยีนโอนิรหัส 512 นะครับ นี่ครับ โอ้โหเนี่ยดูลักษณะของผ้านะครับ เนี่ยเว็บเราก็สามารถกดดูอย่างนี้ได้นะครับนี่ครับมีในแบบใส่ให้ดูด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าทรงเป็นยังไงนะครับเนี่ยก็ไปหา ทาง Denimio ก็ไปหาในแบบฝรั่งมาใส่ให้ดูนี่ครับก็ ใส่แล้วสวยงามดูเท่นะครับเนี่ยครับแล้วก็ ทาง Denimio ก็ถ่าย macro ให้ดูด้วยนะครับ ว่าผ้าลึกยังไงอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆเนี่ย ทางเขาเนี่ยทำไว้ครบมากนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นรายละเอียดของยีนได้อย่างครบถ้วนนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะไปซื้อเองได้เนาะ เนี่ยเราก็จะดูอย่างเงี้ยก็โอเคนะฮะ เนี่ยแล้วก็ Denimio นะครับจะเขียนไว้ด้วยนะครับว่าลักษณะการหดตัวเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เนื้อผ้าเป็นยังไงเนี่ยตรงนี้จะมีเขียนบอกหมดฮะผู้ผลิตชนิดผ้าประเภทของฝ้ายนะครับ ความหยาบการหดตัวนะครับ ความเร็วในการ fade นะครับ อันนี้ก็เขียนว่า fade ปานกลางนะครับแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ fade ง่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็วิธีการย้อมก็เป็นการย้อมครามบริสุทธิ์นะครับทรงเป็นทรง skinny นะครับเนี่ยแล้วก็บอกเรื่องของความแข็งของเนื้อผ้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย จะมีรีวิวนะครับจากแต่ละประเทศนะครับเขาก็จะเขียนรีวิวมาให้เรา เราก็สามารถที่จะอ่านจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้ออื่นๆกันบ้างนะครับ เรามาดู อีกยี่ห้อหนึ่งที่คนนิยมซื้อกันนั่นก็คือ Studio D Artisan นะครับหรือ Studio Darujisan นั่นเองนะครับ อันนี้คือ Studio Darujisan นะครับเรามาดูกันว่า เราจะซื้อยีนในราคาที่ถูกๆจาก ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นไหนได้บ้างครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นผ้า One Wash ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาทำให้หดมาแล้วนะครับ ก็พร้อมใส่ได้เลยนะครับ นี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,316 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ ได้เป็นผ้าญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็ลองดูตัวเนื้อผ้านะครับนี่ ครับ Studio D Artisan เนี่ยเป็นหนึ่งในโอซาก้าไฟนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ยีนที่เก่าแก่ของโอซาก้านะครับปกติแล้วเนี่ยทางโอซาก้าเนี่ยจะมีอยู่ 5 แบรนด์นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็คือเหมือนกับ เขาสร้างชื่อเสียงกันมาอย่างยาวนานนะครับ Studio D Artisan ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่าลักษณะการ fade ของผ้ายีนนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะต้องดู การรีวิวของ Denimio ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเรื่องความเร็วในการ fade ครับตัวนี้เขาเขียนว่า fade เร็ว fade เร็วก็มั่นใจได้ว่าถ้าเราซื้อไปตัวนี้ fade แน่นอนนะครับเนี่ยครับอยากก่อนซื้ออยากให้ดูตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางยี่ห้อนะครับที่ผ้ามันอาจจะไม่ได้ย้อมแบบ rope dye twill นะครับมันก็จะ fade ช้านิดหนึ่งนะครับดังนั้นก็คือเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีใครมาเขียนรีวิวไว้ด้านล่างเนี้ยก็ลองอ่านรีวิวได้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ cross check ได้นะครับผม ทีนี้เราอยากจะให้ดูอีกแบรนด์หนึ่งครับ ก็คือยี่ห้อทานุกินั่นเองครับทานุกิเนี่ยก็เป็นยีนที่เมืองไทยไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับคือไม่สามารถที่จะหาซื้อในไทยได้เลยนะครับคือเราซื้อได้จาก Denimio ที่เดียวนะครับผม นี่ครับทานุกิ ทานุกิเนี่ยจริงๆผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นรุ่น limited นะครับที่ผมซื้อกับทาง Denimio มายังไม่ได้รีวิวนะครับก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะจัดการรีวิวให้นะครับข้อดีของทานุกิเนี่ยครับคือทานุกิเนี่ยเขาประยุกต์ pattern นะครับให้เข้ากับการใส่เสื้อผ้าในสมัยใหม่ด้วยนะครับก็คือบางคนที่อาจจะไม่ได้ชอบใส่กางเกงขากระบอกใหญ่หรือ กางเกงที่มันเป็นทรงวินเทจจนมากเกินไปเนี่ยก็คือแนะนำว่าลองพิจารณาทานุกิดูนะครับเพราะว่าทานุกิเนี่ยก็คือประยุกต์แล้วนะครับเรื่องรูปทรงของผ้ารูปทรงอะไรเงี้ยเขาก็ประยุกต์ให้มีความเป็น modern นะครับบางทีใส่กับพวกรองเท้า sneaker สวยๆก็ได้อยู่นะครับผม อันนี้ผมลองไล่เลยราคาต่ำสุดดูนะครับ ก็ทานุกิเนี่ยถ้าเราจะซื้อเนี่ยตัวน่าจะเป็นประมาณตัวนี้มั้งฮะเนี่ย Savage Street Taper นะครับอันนี้ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็น Street Taper Street Taper ก็คือสามารถที่จะใส่เข้ากับเสื้อผ้าสมัยใหม่แล้วก็ Streetwear ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของแบรนด์ทานุกินะครับเนี่ยเห็นไหมรูปทรงของเขาจะค่อนข้างจะเป็น slim เข้ากับขาเลยนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับ พวกเสื้อผ้าสมัยใหม่นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือนี่ครับยีนทานุกินะครับที่ทำร่วมกับ Denimio นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาเก็บไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ว่างทำรีวิวนะครับ ก็เป็นยีน ทานุกิ ที่เป็นผ้าพิเศษนะครับก็คือเป็นผ้ารุ่นคูซากินะครับซึ่งผ้าเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับตัวนี้ก็มีการทำการ face contest นะครับในเว็บ Denimio ด้วยนะครับก็แข่งขันกันทั่วโลกนะครับ ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะได้ wristband ไว้สวมด้วยนะครับก็คือเอาไว้ใส่แล้วก็มาทำการ แข่งขันปั้นยีนกันนะครับเป็นระยะเวลา1ปีนะครับ นี่ฮะอันนี้ดูกระดงกระดุมนะครับ ตัวผ้าของทานุกิเองเนี่ยนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทานุกิเนี่ยครับเขา มีการผลิตผ้าที่เป็นความลับนะครับแล้วก็โรงงานที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานลับด้วยนะครับเพราะว่าทางทานุกิเขาจะไม่บอกเลยนะครับว่าเขาตั้งโรงงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับดังนั้นคือของที่ได้มาเนี่ยคือเราจะไม่รู้แหล่งที่มาที่ไปนะครับแต่ว่ายังไงคือคุณภาพของยีนเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ครับดังนั้นคือการผลิตของทานุกิทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นความลับนะครับมันก็เป็นความน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเห็นไหมฮะรุ่นนี้หมดสต็อกหมดแล้วนะครับหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับนี่โชคดีมากที่ยัง คว้ามาได้ตัวหนึ่งนะฮะ คราวนี้มาดูอีกแบรนด์หนึ่งที่ทุกคนชอบนะครับผมเองก็ชอบนะครับนี่ครับโมโมทาโร่ครับผมเป็นยีนที่ใครๆก็รู้จักนะครับด้วยลาย2แถบที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของยีนนะครับเขาเรียกว่าลาย going to battle นะครับเป็นเอกลักษณ์ทำให้โมโมทาโร่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับผม นี่เลยฮะตัวนี้เรามาดูกันว่าโมโมทาโร่ที่ถูกที่สุดเราจะซื้อรุ่นไหนได้มาคลิกกันเลยครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับราคา 4,666 บาท 14 สตางค์โอ้ตัวเลขนี่มีถึงขั้นสตางค์ ทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่าปรับตามค่าของเงินเยนนะฮะ อาจจะเป็นรหัส G114 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Deep Color Service นะครับ สีผ้าของโมโมทาโร่นี่ก็จะเข้มมากๆอย่างนี้นะครับนี่ รายละเอียดของลวดลายเป็นยีนมีซิปนะครับนี่ แต่ว่าสำหรับยีนโมโมทาโร่นะครับผมอยากจะให้ ศึกษาก่อนซื้อนิดนึงนะครับเพราะว่ายีนโมโมทาโร่เนี่ยบางรุ่นจะ fade ง่ายนะครับแต่บางรุ่นจะ fade ยากมากนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยที่ยีนโมโมทาโร่ fade ยากเนี่ยเพราะว่าคือเขาอะคงคอนเซปต์ว่าเขาอยากจะให้ใส่ยีนเป็นสีเข้มๆสวยงามนะครับแล้วก็ไม่ ให้สีมันนะไม่ได้ตกง่ายนะครับดังนั้นคือเหมือนกับบางตัวเนี่ยเขาก็เอาไปทำการแช่น้ำทะเลให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ทำให้ยีนเนี่ยสียังคงเข้มอยู่นะครับใส่ไปนานแค่ไหนก็จะตกยากนะครับคือมันก็อาจจะ fade นิดนึงอะแต่มันอาจจะ fade ไม่มากนะครับดังนั้นก็คือสมมุติว่าถ้าใครที่ชอบยีนสีเข้มๆนะครับใส่แล้วไม่ตกนะครับใส่แบบเท่ๆหล่อๆเข้มๆไปเนี่ยก็สามารถพิจารณาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า อยากจะซื้อยีนโมโมทาโร่ที่ fade นะครับก็อยากจะให้พิจารณาเป็นลายผ้าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ลองศึกษาได้จากทาง Denim รีวิวของ Denimio นะครับหรือว่าเราก็สามารถถามเขาทาง live chat ก็ได้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยมัน fade ได้ดีนะครับสำหรับ โมโมทาโร่เพราะว่าโมโมทาโร่เนี่ยเขามีผ้าอยู่หลายผ้ามากนะครับคือ มันก็จะมีไป2แนวทางเลยก็คือไปแนวทางที่ fade สวยกับแนวทางที่เข้มและสวยงามนะครับดังนั้นการซื้อยีนโมโมทาโร่ก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลก่อนซื้อนิดนึง เพราะบางอย่างเนี่ยเขาก็จะเน้นไปในเรื่องของการใส่ง่ายสวมสบายเนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นตัว ผ้าบางนะครับแค่10 ออนเท่านั้นเองนะครับ บางทีก็คนใส่ยีน10 ออนเขาก็ไม่ได้เน้นเรื่องเฟดนะเขาก็เน้นเรื่องแบบว่าใส่สบายใส่ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดังนั้นก็อยากจะให้ลองศึกษาข้อมูลตรงนี้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะให้มาดูในเรื่องของโค้ดส่วนลดกันนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเราเจอยีนที่ถูกใจใช่ไหมครับเราจะ ซื้ออย่างไรให้ได้ราคาย่อมเยาขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ผมก็จะแนะนำว่าอย่างนี้ครับ เนี่ยครับผมสนใจสมมติผมสนใจรุ่นนี้ครับไอเนี่ย Years of Ox เนี่ยครับนี่
จากนั้นให้ทำการเลือกชนิดนะครับ ซึ่งปกติจะมีแช่กับไม่แช่ แต่ว่าซามูไรอ่ะทุกตัวมักจะเป็นไม่แช่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกไซส์ครับปกติผมก็จะ L 34ครับผม พอเลือกชนิดกับไซส์ได้แล้วก็กดปุ่มเพิ่มไปยังรถเข็นได้เลยนะครับ กดเลยครับ
กดไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปชำระเงินครับผม นี่ครับตรงหน้าเช็คเอาท์เนี่ยเราจะมีปุ่มครับ ให้คลิก promotion code นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกว่า เนี่ยครับให้ใช้คูปองตัวนี้ครับ Eakko เอา เดี๋ยวนะครับเนี่ยเอาใหม่นะครับ เราพิมพ์เลยนะครับคำว่า Eakko ครับ X Denimio 12 นะครับสำหรับกรณีลูกค้าใหม่นะครับที่ยังไม่เคยใช้นะครับคลิกปุ๊บเนี่ยครับจะได้ส่วนลดทันที 12% เลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับ พอคลิกเข้าไปนะครับเนี่ยครับ discount 12% เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นส่วนลดที่ เยอะที่สุดแล้วนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะโดนยีนสักตัวก็เนี่ยครับจัด อันนี้ไปเลยนะครับโค้ดส่วนลดของช่องผมนะครับ Eakko X Denimio 12 นะครับเราสามารถซื้อได้เลยนะครับแล้วเราก็กด check out ครับ อันนี้ครับเราก็สามารถนะครับทำการ ship address ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเนี่ยครับ เรามีกี่บ้านนะครับเราก็ เนี่ยเรามีกี่บ้านเราก็สามารถกรอกที่อยู่ได้เลยนะครับว่าเราจะ กรอกให้ ship ไปที่ไหนนะครับหรือบางคนไม่อยากจะส่งไปบ้านตัวเองนะครับแอบภรรยาซื้อก็ส่งไปที่ทำงานก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ คลิกไปนะครับเนี่ยเราก็ใส่ไว้หลายๆที่นะฮะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับสำคัญครับ Pay Shipment Shipping Method ครับ Shipping Method เนี่ยตรงนี้ มันจะมีอยู่2แบบครับถ้าส่งฟรีเนี่ยส่งด้วย EMS ตรงนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะได้เร็วครับใจร้อนอยากรีบใส่ก็ให้เลือกอันนี้ครับ FedEx หรือ DHL นะครับคราวนี้สมมุติว่าถ้าเราจะเลือก FedEx ใช่ไหมครับเราต้องพิมพ์ไปในคอมเมนต์ครับว่า ให้ส่งทาง FedEx นี่ครับ แต่ถ้าเราอยากจะส่งด้วย DHL เราก็แค่พิมพ์ไปครับ DHL ครับ ก็ทำการกด next ไปครับ หลังจากนั้นก็เข้า payment gateway ครับเราก็เลือกไปว่าเราจะ จ่ายด้วยอันไหนครับเนี่ยก็มีบัตรเดบิตเครดิตมากมายครับ เนี่ยก็มีคูปองนะครับแล้วตรงนี้ครับเราสามารถที่จะรูดใช้ point ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเรามี point นะครับเราสามารถใช้ point ลดลงไปได้อีกนะครับมันก็จะทำให้ยีนเราถูกลงไปอีกนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 1,846 แต้มใช่ไหมครับผมกดเต็ม max ไปเลยนี่ เราก็สามารถลดจีนลงไปให้ถูกลงได้อีกนี่ฮะถูกไปอีก500 บาทนะครับแล้วก็จาก เนี่ยครับ Eakko Denimio 12 เนี่ยก็ถูกลงไปอีกเป็น734 บาทนะครับแล้วก็ผมส่งด้วยอะไรนะ DHL ไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เท่ากับว่ายีนซามูไรตัวเนี้ยผมซื้อในราคาเพียงแค่ 5,015 บาทและอีก53 สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าครับกดปุ่มซื้อไปเลยนะครับผม เข้า ตรงนี้ครับเลือกบัตรเครดิตครับแล้วก็ กด place order ได้เลยนะครับ ซึ่งพอถึงตรง state place order เนี่ยผมขอไม่แสดงให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องโชว์บัตรเครดิตนะครับมันก็จะเป็นความลับนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะกด place order ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำการซื้อขายนะครับก็คือ พอเราซื้อเสร็จเนี่ยทาง Denimio เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะครับเพื่อเป็นการ confirm order นะครับแล้วหลังจากนั้นก็รอ track นะครับก็เขาก็จะส่งให้เรื่อยๆครับว่ามีการ ship ของแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ของจะส่งถึงบ้านเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นทาง DHL กับ FedEx เนี่ยเขาก็จะมีการโทรมาหาที่บ้านนะครับแล้วก็นัดเวลารับกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น EMS ก็คือก็เอามาส่งให้ถึงบ้านด้วยระบบของไปรษณีย์ไทยก็รอรับไปนะครับแต่กรณีถ้าโดนภาษีนะอันนี้สำคัญแล้วนะครับ ถ้ากรณีโดนภาษีนะครับถ้าเป็น DHL หรือ FedEx เนี่ยเขาจะจ่ายภาษีให้เราก่อนแล้วเราก็ไปชำระให้พนักงาน DHL หรือ FedEx ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น EMS ถ้าโดนภาษี EMS เขาไม่จ่ายให้เรานะครับเราจะต้องไปรับที่จุด สุดท้ายของไปรษณีย์ก็คือเราต้องไปที่ไปรษณีย์ครับเพื่อไปจ่ายภาษีแล้วก็ทางไปรษณีย์เนี่ยเขาก็จะเอายีนมาให้เราแล้วเราก็จ่ายภาษีไปให้เรียบร้อยเราก็จะได้ยีนกลับมานะครับอันเนี้ยการส่งด้วย DHL แล้วก็ FedEx แล้วก็ EMS มันก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับผม โอเคทีนี้ผมอยากจะมาให้ดูเรื่องของภาษีครับส่วนมากแล้วเนี่ยทุกคนจะชอบถามว่า ซื้อ Denimio แล้วเนี่ย เสียโดนภาษีกันกี่บาทบ้างนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเราซื้อยีนเนี่ยเราจะเจอภาษีกี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะปูพื้นฐานเรื่องการเสียภาษีให้ก่อนนะครับผมกรณีเนี่ยเราสั่งของมาจากต่างประเทศนะครับ ปกติแล้วทางศุลกากรเนี่ยครับเขาจะ ให้เรทขั้นต่ำเอาไว้ไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งสินค้าที่มีมูลค่าเกิน 1,500 บาทเนี่ย ต้องเสียภาษีครับ เป็นหน้าที่ของประชาชนที่ทุกคนต้องจ่ายนะครับ ซึ่งภาษีเนี่ยของเรทพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยนะครับรวมไปถึงกางเกงยีนเนี่ยจะตกอยู่ที่ 30% ครับจากมูลค่าสินค้านะครับ แล้วก็อัตราเนี้ยยังไม่รวมนะครับการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% นะครับ ดังนั้นคือเมื่อได้สินค้าเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือให้คำนวณไว้เลยว่าเรามีสิทธิ์จะโดนเพิ่มอีก 30% นะครับ แล้วก็จะเจอภาษีตรงนี้อีก 7% ด้วยกันนะครับผม ดังนั้นก็คือถ้าเราสั่งยีนจาก Denimio มาเนี่ยอันนี้ก็คือ ก็ขึ้นอยู่กับ ทางการสั่งของเราเลยนะครับ ว่าเราสั่งที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าภาษีที่โดนเนี่ยก็คือก็จะอยู่ที่ประมาณเรทนี้นะครับ ทาง Denimio นะครับ เวลาส่ง สินค้ามาให้เนี่ยครับเขาจะไม่สำแดงราคาให้เห็นนะครับ ก็คือเขาจะ สำแดงเป็น Sale Sample Discount Product นะครับ ซึ่งคำว่า Sale Sample Discount Product เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นสินค้าตัวอย่างนะครับที่ทำการลดราคาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ ทางศุลกากรเองบางครั้งเขาก็จะประเมินนะครับเขาก็จะประเมินตามความชำนาญของเขานะครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับความเมตตาของศุลกากรแต่ละท่านแล้วนะครับ ว่าเขาจะประเมินสินค้าตัวนี้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาประเมินสูงนะครับ เราก็อาจจะโดนภาษีในเรทสูงนะครับ ถ้าเรา โดนประเมินต่ำ ก็อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ต้องเสียภาษีในราคาที่แพงมากนะครับ หรือถ้าโชคดีบางครั้งก็อาจจะเหมือนกับอาจจะได้รับการยกเว้นนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางคนสั่งเข้ามานะครับ ก็ไม่โดนภาษีเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าวัดดวงกันในแต่ละรอบนะครับ แต่ถามว่าเรื่องการโดนภาษีเนี่ยมันหนักหนาไหมนะครับ เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับราคาเริ่มต้นของ Denimio นะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้แพงมากนะฮะแล้วก็ เราเจอภาษีเจออะไรเข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็คือรวมๆกันแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็ยังอยู่ในราคาที่เรียกว่าก็ยังเป็นราคาที่ย่อมเยาอยู่นะครับ ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองพิจารณาดูครับว่า มันคุ้มค่าไหมที่เราจะสั่งนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า หลังจากเราสั่งไปแล้วเราโดนภาษีเท่านี้เท่านี้เท่านี้ มันคุ้มค่าไหมที่เราจะสั่งกับทาง Denimio นะครับแต่บางตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันคุ้ม เพราะว่า รุ่นบางรุ่นที่เราสั่งจาก Denimio เนี่ยคือในไทยไม่มีขายนะครับ แล้วก็เป็นพวกรุ่น Limited Edition อะไรเงี้ยนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition เลย อย่างเช่นอันเนี้ย Denimio X SDA เนี่ยนะครับ Collab 13 on นะครับ เป็นผ้าเนบิตะเงี้ยครับซึ่งตัวเนี้ยก็ไม่มีขายครับในเมืองไทยนะครับ อันนี้กรณีที่ผมจะพูดถึงนะครับ ถ้าผมกรณีที่โดนภาษีจากทางศุลกากรนะครับ ว่าเท่าไหร่เนี่ย เราสามารถเอาหลักฐานการเสียภาษีนะครับ มาพูดคุยใน live chat ของ Denimio ได้นะครับ เพื่อจะทำการ refund ภาษีคืนเป็นแต้มนะครับ เพื่อเราจะได้เอาแต้มเหล่านั้นไปซื้อยีนใหม่ในรอบถัดไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายการ refund ภาษีของทาง Denimio เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นการที่จะช่วยในการชดเชยนะครับ ในสิ่งที่เราต้องเสียไปนะครับ จากการที่เราต้องจ่ายภาษีศุลกากรไป ทาง Denimio ก็จะช่วยส่วนที่เราจ่ายภาษีไปเนี่ยกลับมาเป็นแต้มนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อ สินค้าของ Denimio กลับมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ถือว่าเป็นการชดเชยนะครับจากภาษีที่เสียไป เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวร้าน Denimio นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีงบประมาณเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถจัดสรรยีนได้ตามงบประมาณที่ตัวเองชอบเลยนะครับ แล้วก็ได้ยีนเป็นผ้าญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ EP ถัดไปเราจะเริ่มเข้าเนื้อหาเข้มข้นนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเนื้อผ้าแล้วก็รูปทรงของกางเกงยีนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับเราด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
Eakko.